ง่าย บอกคำเดียวว่าง่าย เธอพูดมาว่าไม่รู้จัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับในเพลงก่อนหน้านี้ที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปนะฮะเป็นสปอนเซอร์ของเรานั่นเองครับเป็นจากรุ่นพี่ที่ผมเล่นบาสด้วยกันนะครับพอดีเขาทำเพลงขึ้นมาแกชื่อว่าพี่โอปอครับโดยสาเหตุที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ40 ปีก่อนนะฮะพี่แกเนี่ยกำลังเล่นบาสอยู่ในโรงเรียนครับแล้วก็หันไปเจอสาวคนหนึ่งครับป๊าดเป็นไงนี่คือคักแท้คือถ้าพูดง่ายๆก็คือน่ารักสัสๆนั่นเองครับแต่ว่าตอนนั้นนะพี่เขาก็ไม่กล้าไปทักครับได้แต่แอบชอบอยู่ไกลๆครับเพราะว่ารู้สึกว่าคนนั้นเนี่ยแบบว่าน่ารักเกินฐานะที่บ้านก็ดีเรียนก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเลยรู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำต้อยต่ำครับก็เลยแบบไม่กล้าไปจีบจนระยะเวลาผ่านไปกว่า 20 ปีครับพี่แกก็ได้มีโอกาสไปเจอผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่งครับแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยเข้าไปทักกะว่าจะจีบซึ่งผู้หญิงก็หันกลับมาตอบว่า คุณเป็นใครเหรอคะดิฉันไม่เห็นรู้จักคุณเลยเอ้านั่นแหละครับท่านผู้ชมครับจึงเป็นที่มาของเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าหงายนะครับเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับแต่เห็นว่าพี่โอปอลเนี่ยเดินเข้าไปจีบเขาในงานแต่งงานเขาด้วยนะเชี่ยเจ้าบ่าวถึงกับสะดุ้งแหมทำไปได้โอเค
ง่าย หัวใจโดนทำร้ายแอบรักมาแทบตาย สุดท้ายเธอจำฉันไม่ได้เลย
มาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับกับข่าวของรัสเซลเวสต์บรูคครับที่ย้ายไปอยู่กับทีม LA Lakers ครับโดยไปยืนคู่กับเลบรอนเจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิดนะครับซึ่งก็แลกมาด้วยผู้เล่นอย่างไคคูสมา KCP มอนเทรสแฮเรลแล้วก็สิทธิ์ draft อันดับที่ 22 ครับซึ่งตรงนี้นะครับหลายต่อหลายคนมองว่าโอ๊ยมันไม่คุ้มเอาซะเลยเอารัสเซลเวสต์บรูคมาทำไมยิง 3 แต้มก็ไม่ได้สิ่งที่ทีมขาดตอนนี้นะคือ shooter เข้าใจไหมและหลายคนเนี่ยก็เชื่อว่าการเทรดครั้งนี้เนี่ยเป็นชัยชนะของทีมวอชิงตันวิซาร์ดครับเพราะว่าเขาไม่อยากได้รัสเซลเวสต์บรูคอีกต่อไปแล้วแต่เดี๋ยวก่อนมันใช่แบบนั้นจริงๆหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าตรงนี้ครับตัวทีม LA Lakers เองก็ใช่ว่าจะอยากได้ผู้เล่นที่มีอยู่ที่ถูกเทรดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไคลคูสมาหรือว่ามอนเทรสแฮเรลคือมอนเทรสแฮเรลเนี่ยมีประเด็นเรื่องที่เขาอาจจะไม่ค่อยถูกกับทีมงานสตาฟโค้ชครับโดยก่อนหน้านี้ที่เราเห็นนะครับในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยเขามีโอกาสได้ลงเล่นน้อยมากครับจนมีการออกมาบ่นนิดๆหน่อยๆในโลกโซเชียลซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้คิดอะไรมากผมพิมพ์ไปเล่นๆอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันก็ดูมีเหตุมีผลเชื่อมโยงกันได้แบบแกดแพดแกดแพดมึงคิดดูดิเป็นตัวสำรองที่ดีที่สุดในทีมแต่ได้ลงเล่นแค่5นาทีในขณะที่ตัวไคลคุสมาเองถึงแม้ว่าจะรอดจากการโดนเทรดมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยพอใจตำแหน่งหน้าที่ในการเล่นของตัวเองในทีมเลเกอร์สักเท่าไหร่ครับเพราะก่อนหน้านี้ตัวไคลคุสมาได้ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเล่นได้นะเขาสามารถทำแต้มได้เขาเล่นได้ดีถ้าหากว่าตัวเขาเนี่ยมีตำแหน่งในการเล่นที่แน่นอนเพราะในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาครับตัวเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนตำแหน่งในการเล่นตลอดเลยโดยตัวไคลคุสมาเนี่ยถูกรับมาในปี 2017 นะครับถูกรับมาเป็นอันดับที่ 27 แต่ทีนี้ครับตัวเขาเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างผลงานแล้วก็เฉิดฉายมาได้เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเลเกอร์แม่งโคตรขาดไม่มีใครเลยครับเขาก็เลยดูเหมือนว่ากลายเป็นแบบว่าดาวเด่นของทีมอาจจะเรียกว่าเป็น head ของทีมเลยก็ว่าได้ครับช่วงนั้นนะฮะโอ้ยขอบอกตอนนั้นเนี่ยคูสมาเขามองว่าเป็นคู่แข่งกับเจสันเททัมเลยนะโว้ ยขอบัวขอบัว ซึ่งในฤดูกาลแรกที่เขาลงเล่นนะครับเขามีค่าเฉลี่ยสูงถึง 16 แต้มต่อเกมครับ แล้วในฤดูกาลต่อมาครับเลบรอนเจมส์ก็ย้ายเข้ามาอยู่กับทีมเลเกอร์ครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็รับหน้าที่จากตัวที่เป็น first option มาเป็น second option ครับคืออาจจะเรียกได้ว่าไม่เป็น second option ซะทีเดียวครับ แต่ว่าเป็นตัวทำแต้มของทีมดีกว่าครับ คือมีเลบรอนคอยปั้นให้คอยสร้างทางให้ครับ ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยยิ่งสามารถที่จะทำแต้มได้ดียิ่งขึ้นครับ กับค่าเฉลี่ยเกือบ 19 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยจะยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉันคงไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์กับทีม LA Lakers ก่อนที่จะ retire ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ตัวเลบรอนเจมส์ครับก็เลยตัดสินใจ ไม่ใช่เลบรอนเจมส์ตัดสินใจหรอกพูดผิดหยอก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 ทางด้านของทีม LA Lakers เนี่ยก็เลยจัดให้ครับดึงตัวแอนโทนีเดวิดมาครับด้วยการแลกทุกสิ่งทุกอย่างไปครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเยอะแยะมากมาย 5-6 คนเลย แล้วประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับพอแอนโทนีเดวิดมาใช่ไหมตัวไคคูสมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็น second option อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าแอนโทนีเดวิดเนี่ยเผลอๆเป็น first option ของทีมซะด้วยซ้ำไป เป็นตัวทำแต้มหลักตัวไคคูสมาเองก็เลยมีโอกาสได้ยิงน้อยลงแถมที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของเวลาลงเล่นครับจากฤดูกาลที่ 2 ของเขาเนี่ยที่เล่น 70 เกมเนี่ยได้เป็นตัวจริงตั้ง 68 เกม แต่พอมาในฤดูกาลที่ 3 ครับลงเล่น 61 เกม ได้เป็นตัวจริงแค่ 9 เกมครับแล้วก็ได้มีเวลาในการเล่นเนี่ยน้อยลงครับจากเวลาลงเล่นในสนามเฉลี่ย 32 นาทีครับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 25 นาทีต่อเกม ตรงนี้เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ากูควรจะไปทางไหนดีวะฤดูกาลแรกก็เป็นหัวของทีมใครก็คิดว่ากูจะต้องดังจะต้องเก่งอย่างแน่นอนในอนาคต แต่พอมาในฤดูกาลที่ 2 ก็ถูกลดบทบาทให้ทำแต้มอย่างเดียว พอมาฤดูกาลที่ 3 มึงก็ให้กูไปเก็บ rebound ซึ่งถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้เก็บ rebound เยอะขึ้นก็ตามแต่มึงก็ให้กูเก็บ rebound มันก็เลยทำให้ตำแหน่งหน้าที่ในการเล่นของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าผมมีตำแหน่งในการเล่นที่แน่นอนเนี่ยผมน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้ แล้วพอนักข่าวเห็นอาการของคูสมาบักนี่ของมันเริ่มขึ้นเลยแซะไปอีกสักนิดนึงโดยนักข่าวนะครับก็ถามคูสมาว่า เอ๊ะคุณคิดว่าถ้าหากว่าคุณมีตำแหน่งในการเล่นมีหน้าที่ในการเล่นที่แน่นอนเนี่ยคุณจะสามารถทำได้ถึง 25 คะแนนแล้วก็ติดออลสตาร์ได้หรือไม่ แน่นอนครับตัวไคคูสมาก็บอกว่า definitely I can หนูทำได้อย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าผมสามารถทำได้ครับไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ตามพวกปากหมูปากไม้ปากปลาเนี่ยไม่ต้องไปฟังมัน เพราะผมรู้จักตัวผมดี ผมรู้ว่าความสามารถของผมคืออะไร ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย ถ้าในฤดูกาลหน้าเนี่ยผมจะได้มีตำแหน่งหน้าที่ในการเล่นที่มันชัดเจนสักที เป็นไงล่ะมึงชัดเจนไหมไปเล่นทีมอื่น <laughs> ไปเป็นหัวหน้าทีมอื่นเลยมึง ไปอยู่เป็นชนะพิศาจนี่มึงโอ้โห รับรองได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแน่นอนสำหรับบางคนที่อาจจะไม่เคยเล่นบาสเกตบอลนะครับแต่ว่ามาดูผมเพราะว่าไปดูคลิป OG มาแล้วก็ดูมาถึงตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าการที่จะสลับตำแหน่งแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นบาสเกตบอลเหมือนกันแต่ว่าตำแหน่งหน้าที่แต่ละตัวเนี่ยการวิ่งแผนการรับบอลแล้วก็การถ่ายบอลเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันครับวิธีการเล่น mindset ไม่เหมือนกันถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่า เปรียบเทียบยังไงดีวะให้ไม่โดนจับรู้ๆกันอยู่เนาะน่าจะรู้กันแหละว่าผมจะหมายถึงอะไรอ่ะแหมทำไปได้ และสำหรับ KCP เนี่ยเลเกอร์อยากได้ไหมอันนี้ก็ ถามแฟนเลเกอร์ดูกันแล้วกันนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับมันมีรายงานมาว่า KCP กับไคคูสมาเนี่ยตัวเลเกอร์เนี่ยไปเสนอขายไปเสนอเทรดให้กับทุกทีมแทบจะทุกทีมใน NBA แล้วนะ แต่ว่าไม่มีใครเอาครับ ในขณะเดียวกันครับทางด้านของทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยตัวรัสเซลเวสต์บรูกเองก็ได้เป็นคนขอเสนอครับว่าอยากจะขอเทรดออกจากทีมรัสเซลเวสต์บรูกทำไมทรยศหักหลังแบรดลีย์บิลอย่างนี้ล่ะเปล่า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 ครับท่านผู้ชมครับตัวรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยไม่ได้ทรยศแบรดลีย์บิลนะครับเพราะสาเหตุที่เวสต์บรูกอยากจะออกจากวิซาร์ดเนี่ยเพราะว่ามันก็มีข่าวครับว่าตัวแบรดลีย์บิลเองก็กำลังคิดว่าจะไปอยู่ที่อื่นดีไหมจะอยู่กับวอชิงตันวิซาร์ดดีไหมคือตัวเขาก็สั่นคลอนเหมือนกันครับทำให้ตัวรัสเซลเวสต์บรูกเองก็ต้องแบบว่าเอาแล้วไง ถ้าสมมุติว่าแบรดลีย์บิลมันออกจากทีมก่อนที่กูจะออกแล้วก็เดี๋ยวไม่มีใครเอากูแน่นอนตัวรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยก็เลยไปพูดกับทีมครับว่าขอออกจากทีม แล้วก็ทีมที่อยู่ในอันดับต้นๆเนี่ยก็คือขอไปอยู่กับเลเกอร์ได้ไหมเพราะตัวเขาเองก็เติบโตเรียนมหาลัยอยู่ที่ LA อะไรแบบนี้ครับเห็นจำถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเรียนอยู่ที่ UCLA นะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับทีม LA Lakers นะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะได้ใครเข้ามามันก็ถือว่ายังเป็นตัวเต็งในการได้แชมป์อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นการตัดสินใจที่น่าจะดีที่สุดสำหรับรัสเซลเวสต์บรูกเองแล้วด้วยครับแต่ทีนี้ครับกลับมาที่คำถามยอดฮิตครับว่าทีม LA Lakers ได้รัสเซลเวสต์บรูกมาแล้วเนี่ยมันดีจริงหรือครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันยิงไม่ดีเอาถ้าพูดตรงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น 3 แต้มหรือยิงระยะกลางครับแต่ว่าณตรงนี้นะครับผมมองว่าอันนี้จากประสบการณ์ของการดูบาสอันน้อยนิดของผมนะครับนั่นก็คือรัสเซลเวสต์บรูกเองอาจจะไม่ได้เป็นคนมายิง 3 แต้มเองหรอกครับตัวรัสเซลเวสต์บรูกอาจจะเป็นสะพานเชื่อมครับให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดให้คนอื่นๆ ที่เขายิง 3 ได้เนี่ยเข้ามาอยู่ในทีม ไม่ว่าจะเป็นเบนซิมมอนไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นแพตตี้มิลเจเจริดดิกนะครับพวกที่ยิง 3 แต้มได้ แล้วก็ตัวสำคัญที่เห็นในข่าวว่าตอนนี้ทีมอยากได้มากๆก็คือบัดดี้ฮิลครับสำหรับบัดดี้ฮิลนะครับก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของโคบี้นะครับที่เคยไปซ้อมกับโคบี้แล้วก็เป็นคนที่ยิง 3 แต้มแม่นมากครับโดยถ้าหากนับจากสถิติในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานี้นะครับผู้เล่นที่สามารถยิง 3 แต้มได้เกิน 1,500 ครั้งเนี่ยมีอยู่ 148 คนครับโดยคนที่มีเปอร์เซ็นต์ยิงแม่นที่สุดนะครับก็คือสตีเฟนเคอร์รีครับอันดับที่2เคลย์ทอมสันอันดับที่3ไคคอเวอร์อันดับที่4เจเจริดดิกครับและอันดับที่5โจแฮร์ริสครับสำหรับสตีเฟนเคอร์รีเคลย์ทอมสันไคคอเวอร์อันนี้คงไม่มาเลเกอร์แน่ๆแล้วครับเจเจริดดิกอันนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็โจแฮร์ริสเนี่ยก็อยู่กับบรุกลินเนตแล้วอันดับที่ 6 ครับคือบัดดี้ฮิลครับกับค่าเฉลี่ยในความแม่นยำในการยิง 3 คะแนนอยู่ที่ 40.6%ครับแต่ว่าณตรงนี้เนี่ยการที่จะได้บัดดี้ฮิลมาเนี่ยคือการเทรดครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีข่าวนะครับว่าเลเกอร์เนี่ยอยากได้ครับโดยเอาเดนิสชโรเดอร์เนี่ยไปแลกเทรดครับแต่ว่าตัวสแครเมนโตคิงเนี่ยไม่เอาครับ อย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องมารอดูกันอีกนะครับว่า LA Lakers เนี่ยจะเสริมใครเข้ามาในทีมครับเพราะว่าคนอย่างเดนนี่กรีนก็พร้อมนะเอ้ยลืมคาเมโลแอนโทนี่ไงครับ ตัว spot shooter ยิง 3 แต้มรับมา catch and shoot catch and shoot นี่แหละแถมเป็นเพื่อนเลบรอนด้วย ตรงนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาด้วยครับว่าตอนนี้เนี่ยคาเมโลแอนโทนี่พร้อมครับที่จะไปเล่นให้กับทีม LA Lakers รอเพียงแค่เลเกอร์โทรมาเท่านั้นแหละ แน่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าถ้าหากว่าคาร์เมโลแอนโทนีเนี่ยเข้ามาในทีมเลเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect ครับเพราะว่าในแต่ละทีมนะครับมันจะต้อง balance กันครับระหว่างผู้เล่นที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ก็คือคนที่มีประสบการณ์ เพื่อให้ทีมเวิร์กของทีมเนี่ยมัน flow มาเล่นเข้าขากันได้เร็วมากยิ่งขึ้น นั่นคือสาเหตุว่าทำไมไอ้จาเรตดัตลี่ไอ้ตัวผู้เฒ่านั่นน่ะถึงยังอยู่เลเกอร์ได้นะครับแล้วก็คนหนุ่มเอามาใช้แรงงานในเกมป้องกัน หรือว่าเอามาโดดในเกม hustle อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดูในความ balance ตรงนี้แล้วเนี่ยเลเกอร์ตอนนี้ค่อนข้างโอเคเลยครับแล้วก็จริงๆ ถ้าหากว่าในตัวส่วนตัวผมคิดนะ คนที่ไปถือบอลโดย general game ก็น่าจะเป็นรัสเซลเวสต์บรูคครับแล้วก็คอยทำทางให้เพื่อนแทนตัวเลบรอนเจมส์ครับแล้วตัวเลบรอนเองนั่นแหละก็ไปยิง 3 แต้มเพราะว่าหลังๆเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะยิงแม่นขึ้นเยอะมาก ส่วนพอไปถึงจังหวะสำคัญที่เวสต์บรูคชอบโลกเนี่ยก็ให้เลบรอนนั่นแหละไปถือบอลแล้วก็เล่นใน play สำคัญสำคัญเอา ทีนี้เรามาดูความคิดเห็นของสมาชิกในช่องกันหน่อยดีกว่านะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์ตอบซึ่งผมจะเอามาอ่านในอนาคตนะครับก็จะเป็นการเหมือนเป็นการพูดคุยร่วมกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเอ้าแล้วผมดูฟรีผมไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นเหรอครับก็มีครับก็คอมเมนต์ด้านล่างนี่แหละครับผมก็อ่านเหมือนเดิมครับแต่ว่าอาจจะไม่สามารถที่จะเอามาอ่านตรงนี้ได้นะครับคุณซาแซมบอกว่าเวสต์บรูคมาแล้วค่าเพดานเงินเดือนที่มาเนี่ยมันจะไม่เกินเหรอมันต้องลดค่าจ้างของใครอีกไหมอันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเลเกอร์เองก็จ่ายเงินเกินเพดานเงินเดือนมาอยู่พอสมควรแบบทำมาตั้งนานแล้วครับคือตั้งแต่ก่อนสมัยนู้นสมัยนั้นถามว่าทำไมถึงทำได้มันก็ต้องทำได้ครับเพราะว่าเขาเป็นทีมใหญ่ครับเขาพร้อมที่จะจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มพวก luxury tax เนี่ยให้ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ารัสเซลเวสต์บรูคมาใช่ไหมโอ้ยขายเสื้อได้เท่าไหร่นี่ยังไม่นับรวมถึงถ้าหากว่าคว้าแชมป์ได้อะไรแบบนี้นะครับมันก็เนี่ยเป็นความได้เปรียบในเรื่องของการเงินครับคุณไอแอมซิกมาบอกว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ครับ อยากได้ forward กับ center มากกว่าครับ หรือไม่ก็การยิง 3 แต้ม แต่การมีรัสเซลเวสต์บรูคมาก็ได้เกมไว การไถนี่ไม่ต้องห่วงครับ เจมส์เดวิดได้พักครับ เออ อันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่ผมลืมพูดไปครับ ถ้าสมมุติว่าให้รัสเซลเวสต์บรูคเล่นเกม fast break ครับ ให้เลบรอนเป็นตัวแบบว่าทำเหมือนตอนที่อยู่คลิฟแลนด์อ่ะ เหมือนที่เลบรอนโยนให้ดีเวนเวดแล้วก็เล่น fast break ก็เร็วน่ะ อันนั้นก็เป็น play ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไมอามี่ฮีทสิไม่ใช่คลิฟแลนด์ คุณบาริกบอกว่าคนอื่นๆจะคิดอย่างไรไม่รู้แต่ผมคิดถึงเธอขอบคุณครับ ตลกเลยไอสัตว์ โอ้โทษโทษโทษเขาเป็นสมาชิกโทษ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 นี่อันนี้คุณปัญญวิทย์บอกว่าเขาน่าจะคุยกันแล้วครับรัสเซลเวสต์บรูคกับเลบรอนเนี่ยน่าจะคุยกันหลังเกมแล้วแหละว่าจะเล่นอะไรยังไงเขาเป็นมืออาชีพใช่ไหมแล้วก็หลังๆเนี่ยตัวรัสเซลเวสต์บรูคเองก็ไม่ได้หวงบอลครับทำหน้าที่เล่นอย่างมีประสิทธิภาพให้กับทีมอย่างที่เราเห็นกับตอนวอชิงตันวิซาร์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเกม rebound เกม assist เนี่ยน่าจะได้จากรัสเซลเวสต์บรูคครับดีกว่าโชเดอร์แน่นอนคุณเทวัตบอกว่าผมชอบรัสเซลเวสต์บรูคนะ แต่ว่าเอามาเลเกอร์ถ้าเลเกอร์แพ้ เดี๋ยวก็เอามาเป็นแพ้อีก โอ้ยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งที่ทีมอยากได้ อันนี้ก็เรื่องจริงนะ อันนี้มันมีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเลเกอร์นะครับอยากได้แบรดลีย์บิลหรือไม่ก็เดเมียนเลลาร์ดครับนี่คือแผน A นะครับส่วนแผน B เนี่ยก็คือเอาคริสพอลครับแต่ว่าคริสพอลดูเหมือนว่าจะไปได้ดีกับทางด้านของฟินิกซ์ซันครับแล้วก็งึกงึกงักไม่ยอมตัดสินใจสักที แล้วก็รัสเซลเวสต์บรูคนี่แหละครับก็อยู่ในแผน B เหมือนกันในขณะที่แผน C ครับก็คือเป็นบัดดี้ฮิลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรัสเซลเวสต์บรูคเองก็เรียกได้ว่ามาถูกที่ถูกเวลา timing มันได้ก็แล้วกัน